ตะไคร้นะคะ เขาจะช่วยลดความเครียด ขับสารพิษออกจากร่างกาย แก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อ ช่วยขับลม ส่วนขิงแก่ก็ช่วยบรรเทาอาการคลื่นเหียนอาเจียน หรือว่าปวดไมเกรนนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับน้ำตะไคร้ขิงแก่ แล้วก็เพิ่มความหวานด้วยหญ้าหวานนะคะ หน้าตาดีแบบนี้ทำง่ายๆ ทานเพื่อสุขภาพ ขั้นตอนไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ วัตถุดิบหลักมีแค่นี้เองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขิงหนึ่งแง่งใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตะไคร้สดๆเลยนะคะ ประมาณไม่เกินสิบต้นแบบนี้นะคะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ขิงเนี่ยเพื่อนๆจะใช้ทั้งเปลือกแบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือว่าถ้าอยากจะเอาเปลือกออก เราสามารถใช้ช้อนแบบนี้นะคะ ค่อยๆขูดบริเวณเปลือกออกก็ได้ เพื่อให้ส่วนที่เป็นเปลือกเนี่ยออกไปแบบนี้ง่ายๆเลยค่ะ แต่ว่าถ้าจะเอาทั้งเปลือกเอามาต้มก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบแบบไหนเลยค่ะ แบบมีเปลือกหรือไม่มีเปลือกนะคะ เจ๊ปานก็ถือโอกาสเอาเปลือกออกก่อนค่ะ อาจจะไม่ต้องสะอาดมากก็ได้นะคะ แค่เอาเปลือกดำๆออกไปส่วนตะไคร้นะคะ ก็ล้างทำความสะอาดเช่นเดียวกัน ในส่วนของเปลือกนอก อันไหนมันหน้าตาไม่ ไม่ ไม่น่ากินนะคะ มันก็เหี่ยวๆแล้วเราก็เด็ดออกได้นะคะ เปลือกนอกที่มันสีสันดูเก่าไม่สวยนะคะ เด็ดให้สะอาดได้ แล้วก็ล้างทำความสะอาด เอาฝุ่นเอาผงออกให้เรียบร้อยค่ะ ล้างให้สะอาดเลย ทีนี้เราก็มาฝานขิงนะคะ หั่นให้เป็นชิ้นๆ ไม่ต้องบางแล้วก็ไม่ต้องหนาเกินไปค่ะ เวลาต้มเนี่ยจะได้กลิ่นขิงแล้วก็รสชาติของขิงเนี่ยเขาจะได้ออกมาเต็มที่นะคะเช่นกันนะคะ เราจะเอามาหั่นเป็นแบบนี้ค่ะ หั่นเฉียงๆแบบนี้ เพื่อให้กลิ่นแล้วก็รสชาติของเขาออกมาเต็มที่เช่นกันนะคะ หั่นเฉียงๆ เป็นชิ้นๆแว่นๆออกมาแบบนี้ นี่ค่ะได้แบบนี้แล้ว เจ๊ปานจะเตรียมน้ำใส่หม้อ สองลิตรนะคะ แล้วก็ใส่ตะไคร้ลงไป ตามด้วยขิง และสำหรับคนที่ไม่ชอบความหวานนะคะ เราจะไม่ใส่น้ำตาลก็ได้ค่ะ ตอนต้มนะคะ แต่อันนี้เป็นหญ้าหวานค่ะเพื่อนๆ ใส่ลงไปด้วย หญ้าหวานเป็น เอ่อ หญ้าที่ให้ความหวานธรรมชาตินะคะ เจ๊ปานอยากได้ความหวานด้วย ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วนำหม้อมาตั้งไฟนะคะ เราจะต้มจนกว่าน้ำจะเดือด ตอนนี้น้ำขิงตะไคร้แล้วก็หญ้าหวานของเราสุกเต็มที่แล้วค่ะ ต้มจนเดือดละ เราก็ปิดไฟได้เลยนะคะ แล้วก็รอให้เขาอุ่นก่อนค่ะ หรือว่าใครจะซดร้อนๆแบบนี้เป็นชาก็อร่อยมากๆ ตอนนี้กลิ่นขิงกลิ่นตะไคร้ทั้งสองอย่างทำให้น้ำหอมมากเลยค่ะ รับรองว่าจิบเป็นชานะคะเพื่อนๆ สดชื่นมากๆ แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ ความหวานจากหญ้าหวานนะคะ หวานมาก หวานธรรมชาติ แล้วก็ตะไคร้นะคะ เขาจะช่วยลดความเครียด ขับสารพิษออกจากร่างกาย แก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อ ช่วยขับลม ส่วนขิงแก่ก็ช่วยบรรเทาอาการคลื่นเหียนอาเจียน หรือว่าปวดไมเกรนนะคะ ช่วยละลายริ่มเลือดด้วยด้วย ทำให้เลือดไหลเวียนดี ช่วยลดความดัน แก้อาการท้องฝืด ท้องอืด ท้องเฟ้อ ช่วยขับลม ทั้งหมดนี้เป็นสมุนไพรหาง่าย แล้วก็เป็นชาที่ดีต่อร่างกาย ถ้าเพื่อนๆชอบขิงนะคะ เราสามารถทานได้เลย เคี้ยวกรุบๆได้เลยค่ะ ประโยชน์เขามีเยอะเลย ทานเป็นผักชนิดหนึ่งได้เลยนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีของเรา ส่วนน้ำหม้อนี้นะคะ เรารอไว้ให้เย็นแล้วก็กรองแต่น้ำ เอาไว้จิบในตู้เย็น แช่เย็นก็ได้ค่ะ เป็นเหมือนกับน้ำสมุนไพรในบ้านนะคะ จะใส่น้ำแข็งหรือทานเย็น หรือเอาไปอุ่นให้ร้อนก็ได้ ทานเพื่อสุขภาพดีต่อร่างกายค่ะ เจ๊ปานขอจิบหน่อยนะคะ อื้อหือ อื้อหือ สดชื่น หอมอร่อย ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ เจ๊ปานขอไปจิบน้ำตะไคร้ขิงก่อน ฝากเพื่อนๆติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ส่วนถ้วยนี้เจ๊ปานบอกเลยค่ะว่าเป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์และดีต่อสุขภาพมากๆ